สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูจีในชั่วโมงนี้ค่ะ ชั่วโมง ศิลปะสร้างสรรค์ ชั่วโมงที่เด็กๆจะได้สร้างสรรค์ผลงานตามความคิดและก็จินตนาการของตัวเองค่ะ และสำหรับวันนี้ครูจีมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆเหมือนเช่นเคยค่ะ เป็นกิจกรรมฉีกปะกระดาษค่ะ ส่วนการทำงานนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมการสาธิตพร้อมๆกันค่ะไปเลยค่ะ มาค่ะเด็กๆ เรามาทำงานฉีกปะติดกระดาษกันนะคะ เริ่มจากหยิบกระดาษออกมาจากถุงที่คุณครูเตรียมให้ค่ะ กระดาษจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆจับแล้วฉีกค่ะ ฉีกนะคะ ฉีกให้เป็นเส้นๆเลยค่ะ หาอะไรมาใส่ไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ปลิวไปไหน ฉีก ฉีก เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูจีฉีกวางให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆเลย ฉีกไปเรื่อยๆ จนหมดเส้นเลยนะคะ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็ไม่เป็นไร จับ ฉีก จับ ฉีก นี่ค่ะ ฉีกให้หมดเลย ดึง ฉีก ฉีก การฉีกกระดาษจะทำให้เด็กๆพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ นี่ค่ะ ฉีกเลยค่ะ ครูจีฉีกเกือบหมดแล้วค่ะเด็กๆ ฉีก ฉีก จับให้แน่น ฉีก ฉีก เอาล่ะค่ะเด็กๆ เกือบหมดแล้ว ฉีกเลย ครูจีฉีกไวเลยค่ะเด็กๆ เมื่อฉีกเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนของการปะติดค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ทากาวเต็มตัวเสื้อเลยนะคะ นี่ค่ะ ทากาวให้ตัวทั่วตัวเสื้อกันหนาวของเราเลย จากนั้นก็ให้เด็กๆวางกระดาษที่ฉีกไว้ลงไปค่ะ ค่อยๆแปะนะคะ เอาอีกมือหนึ่งกด แปะ กด นี่ค่ะ ค่อยๆกดนะ ให้ทั่วตัวของเสื้อเลยค่ะ นี่ค่ะ จับ แปะ จับ แปะ นี่เราเรียกว่าการฉีกและปะติดกระดาษ จะติดติดกัน ติดห่างกันก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่ความชอบของเด็กๆเลยนะ ปะลงไปให้เต็มตัวเสื้อเลยครูจีขออนุญาตใช้สองมือเลยนะ นี่ หยิบขึ้นมา ปะติด หยิบขึ้นมา ปะติด หยิบขึ้นมา ปะติด ปะติดให้ทั่วตัวเสื้อเลยค่ะ ค่อยๆปะไปนะ อยากจะปะตรงเพิ่มตรงไหน ก็ทากาวได้นะคะ เอาละค่ะ เกือบเสร็จแล้ว นี่ค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ เอาล่ะ ขอทาตรงนี้อีกหน่อย ตรงนี้ยังโล่งอยู่เลย ปะติดเรียบร้อยแล้วค่ะ เสื้อกันหนาวของครูจี ขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆเลือกหน้ายิ้มที่ชอบค่ะ จากนั้นก็นำกระดาษที่ฉีกไว้ ไปปะติดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานปะติดกระดาษของครูจี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ชมการสาธิตการทำงานไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปถึงเวลาของเด็กๆค่ะ ที่จะฉีกปะกระดาษให้เป็นรูปเสื้อกันหนาว อย่าลืมนะคะ ระหว่างทำถ่ายรูป ถ่ายคลิป ส่งให้ครูจีดูใต้โพสต์นี้ด้วย ครูจีรอกดไลค์ กดเลิฟ ให้เด็กๆทุกคนอยู่นะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูจีแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ